สวัสดีครับ ผม A and กันนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ปลายวังนะครับ มาทำคลิปคนเดียว จะมาทำคลิปยิงซูรกิ 906 นะครับ ยิงในเวลากลางคืนนะครับ เพื่อที่จะดูไฟที่แลบออกจากปากกระบอกนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ วันนี้จะมาทำการยิง 6 นัดนะครับ ทดสอบดูนะครับว่ายิงกลางคืนมันจะเป็นยังไง เรามาเริ่มยิงกันเลยดีกว่าครับ ครับ อยู่ที่วังนะครับ ตอนนี้เนี่ยเอาไว้ยิงไล่นาคนะครับ นี่ประตูวังผมนะครับ จะขึ้นมาหน่อย มันจะมอง จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พร้อมนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ หมดแม็กสไลด์ค้างเหมือนเดิมครับ ไม่ผิดหวังจริงๆ ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ